ดูเหมือนจะติดใจเมืองไทยอีกคนแล้วสำหรับซุปตาร์ระดับโลกแจ็คสันหวังหรือแจ็คสันGOT7 ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก Magic Man World Tour ณ Impact Arena เมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 25-27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีอากาเซ่ชาวไทยไปร่วมชมอย่างคับคั่ง ล่าสุดนักร้องซุปตาร์แจ็คสันหวังก็ได้เดินทางมาประเทศไทยอีกครั้ง หลังเสร็จสิ้นภารกิจ World Tour คอนเสิร์ตที่เมืองมุมไบประเทศอินเดีย โดยการมาเที่ยวไทยครั้งนี้ พี่แจ็คก็ไม่พลาดลิ้มลองของหวานอาหารขึ้นชื่อของเมืองไทย พาทีมหวังย่องเช็คอินร้านดังในย่านสยามสแควร์ ทานกันแบบจัดหนักจัดเต็มในมื้อดึกเลยทีเดียว ซึ่งดูเหมือนว่าพี่แจ็คของเราก็จะ enjoy กับชานมไข่มุกและเค้กซึ่งเป็นร้านดังในไทยเอามากๆ เรียกว่าอร่อยถูกปาก เพราะพี่แจ็คมีท่าทางที่แฮปปี้สุดๆ ทำเอาอากาเซ่ชาวไทยที่ได้ชมคลิปปลื้มใจกันยกใหญ่ และกลายเป็นที่พูดถึงทั่วโซเชียลเลยทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าพี่แจ็คมาจัดคอนเสิร์ตที่ไทยเมื่อไหร่ อากาเซ่ชาวไทยก็พร้อมส่งชานมไข่มุกให้ทานรัวๆเลยจ้า